ขอบคุณเพจผู้แปล แปลไทยโดยเพจ แมวเหมียวลองแปลค่ะ เอ๊ะ ลูกบอลขาว ดูสิ่งที่เกิดขึ้นภายในนั้นที ได้เลยขอรับ ฟึบ อะ ที่แท้ก็เป็นเจ้า เซินอิงอิง ผู้หญิงที่มีชื่อเสียงโด่งดังของหอชุนซิ่ง เซินอิงอิง ในชาติที่แล้วแอบแต่งงานกับพี่หก โดยที่ยังไม่ได้รับความเห็นชอบจากตระกูล พี่หกจึงต้องถูกไล่ออกจากตระกูลเพราะเหตุนี้ แต่นางกลับเป็นคนข้างกายของหลินจือเชียน ที่แท้สองคนนี้ได้สมรู้ร่วมคิดกันมาตั้งนานแล้วเหรอเนี่ย ผู้ใดกัน สังเกตเห็น แย่แล้วล่ะ เอ๊ะ กึกกึก ควบ หลบ อะ ปึก กระแทก นายท่าน เป็นอะไรไหม เอ้ย ร่างกายนี้อ่อนแอเกินไปแล้ว หล่น นำตัวนางไป เสียงนี้ช่างคุ้นเคยยิ่งนัก อะไรนะ จิ๋วซือหายไปอย่างนั้นเหรอ จวนตระกูลมู่ แม่ทัพมู่โปรดระงับความโกรธก่อน เป็นข้าที่ประมาทเลินเล่อเอง แต่ข้าได้ส่งคนออกไปตามหานางแล้วล่ะ บูดบึ้ง กำแน่น เสด็จพี่ ข้าขอโทษ ข้าคิดไม่ถึงเลยว่า
พี่ 13ท่านรอข้าด้วย
หันกลับ ต่อให้จะต้องถล่มเมืองหลวง ข้าก็จะต้องหานางให้เจอ ลืมตา นายท่าน ในที่สุดท่านก็ฟื้นแล้วนะ พวกเราถูกลักพาตัวมาขอรับ อะ ถูกลักพาตัวมาอย่างนั้นเหรอ ข้ารู้อยู่แล้ว เหตุใดเจ้าถึงดูเหมือนจะตื่นเต้นเลยล่ะ ลุกขึ้น <laughs> ผ่านไป100 ปี ในที่สุดก็มีคนกล้าลักพาตัวพวกเราแล้วล่ะ นายท่านในสถานะนี้หากฆ่าคนจะถือได้ว่าเป็นการป้องกันตัวเอง อาศัยแค่ข้าที่ถูกมัดมือมัดเท้า บอกกับเจ้าที่เป็นเหมือนเหล็กพังๆเนี่ยนะ <laughs> นายท่านมีคนมา เอ๊ะ